ตัวนี้ชุดละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่งานเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับก็คือเขาชุดนึงเนี่ยจะมีตัวเบ็ดสองตัวอย่างนี้เลยนะเพิ่มโอกาสการได้ปลานะ อ่ะสายหน้าก็จะยาวประมาณนี้ นี่สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินริมนะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้านะครับเข้ามาเติมนะครับผมกับเจ้าชุดตัวเบ็ดนะครับจากทาง Yamahook นะครับตัวนี้จะเป็นชุดตัวเบ็ดสำหรับตกปลาเห็ดโคนนะครับผมมันจะเหมาะสำหรับพวกตกปลาเห็ดโคนตามชายหาดนะครับตกงานวังเนี่ยได้เลยนะแต่ไม่จำเป็นจะต้องตกเห็ดโคนเสมอไปนะพวกตกปลาทั่วไปเนี่ยใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับก็จะมีแบบสองแบบนะครับผมจะมีตัวเบ็ดอย่างนี้ให้เราไปผูกเองนะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนตัวนี้ครับจะมีตัวเบ็ดให้สลับไปเราไปผูกเองเนี่ยมีด้วยกันสองทรงนะจะมีเป็นทรงนี้ อ่าอันนี้เขาจะชื่อทรงว่าอะไรเนี่ยอันนี้เขาจะเขียนไว้ว่าเป็นโมเดล เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับอย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นตะเบ็ดสำหรับอ่าไปผูกเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไซส์หกนะตัวนี้ อ่าซองตัวนี้จะอยู่ซองละสี่สิบบาทนะครับส่วนตัวนี้ก็จะซองละสี่สิบบาทเท่ากันแต่ตัวนี้จะเป็นทรง เอฟ สิบเอ็ด นะครับผมอ่าเหมือนตัวเบ็ดไฟนะตัวนี้ ประมาณนี้เลยอันนี้สำหรับผูกเองนะแต่ที่เข้ามาเติมเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นแบบว่าผูกสำเร็จแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็จะมี
Wow.
ด้วยกันสองแบบแล้วก็ขนาดตัวเบ็ดสองขนาดนะครับก็จะมี ไปดูแบบนี้ก่อนสีแดงก่อนสีแดงอ่ะจะเป็นสำหรับตัวเบ็ดบนนะครับผม อ่าจะเป็นอย่างนี้เป็นตะกั่วบนสิอ่าเป็นตะกั่วบนนะครับแอดมินพูดผิดนะตัวนี้ก็คือเป็นแบบตกปลาหน้าดินเข้าไว้ทั่วไปเลยก็คือเราจะใส่ตะกั่วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ร้อยลูกบัตรแล้วเราก็ผูกกับลูกหมุนอย่างนี้ได้เลยนะก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะตัวเบ็ดก็จะมีสองขนาดนะครับถ้าเป็น อี หก เนี่ยก็จะเป็นตัวเบ็ดขนาดเล็กนะครับผมอย่างนี้ อ่ะเป็นตัวเบ็ดขนาดเล็กนี้มินขออนุญาตปิด คิว อาร์ นิดนึงนะเป็นตัวเบ็ดอย่างเล็กอย่างนี้นะเป็นตัวเบ็ดทรง เอฟ สิบเอ็ด นะครับที่เข้ามา แล้วก็จะมี อี แปด เนี่ยตัวเบ็ดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยรหัสเขาเนี่ยก็คือต่างกันที่ขนาดตัวเบ็ดนะประมาณนี้ ลูกหมุนที่เขาให้มานี่ก็เป็นลูกหมุนผังเกรดดีเลยนะแล้วก็สายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายฟูโรนะครับขนาดประมาณสิบสองปอนด์นะส่วนข้างบนเนี่ยซองสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตะกั่วล่าง ตะกั่วล่างเนี่ยก็จะเป็นตะกั่วลักษณะนี้ เหมือนตะกั่ว drop shot อะครับก็คือตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะผูกเมนเข้ากับลูกหมุนใช่ไหมแล้วก็มันจะมีปลายสายเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะผูกกับตะกั่วนี้ได้เลยหรือใครจะต่อกิฟก็ได้เผื่อเปลี่ยนขนาดตะกั่วนะเผื่อน้ำมันแรงเนี้ยก็อาจจะไล่ตะกั่วสิบกรัมยี่สิบกรัมตัวเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวแอดมินแกะให้ดูสักชุดที่ขายดีจะเป็นตัวนี้ครับเป็นซองแดง อี หก นะครับตัวนี้ขายดีมาก ตัวนี้ชุดละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่งานเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับก็คือเขาชุดนึงเนี่ยจะมีตัวเบ็ดสองตัวอย่างนี้เลยนะเพิ่มโอกาสการได้ปลานะ อ่ะสายหน้าก็จะยาวประมาณนี้ นี่
Wow.
ข้างบนก็จะเป็นลูกหมุนนะครับต่อลงมาแล้วก็มีตัวเบ็ดเห็นไหมแล้วเขาก็จะถักเงื่อนมาอย่างดีเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูเขาจะถักเงื่อนมาอย่างดีเลย แล้วก็จะเป็นยาวมาแล้วก็จะมีตัวเบ็ดอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ชุดหนึ่งก็จะมีตัวเบ็ดสองตัวอย่างนี้เลย ชุดหนึ่งเนี่ยชุดแค่สามสิบบาทเองนะเราก็สามารถที่จะไปตกปลาได้แล้วนะครับผมอย่างนี้นะเหมาะสำหรับการตกปลาเห็ดโคนเป็นอย่างยิ่งนะแต่ถามว่าถามว่าตกปลาอื่นได้ไหมก็ตกได้เหมือนกันนะครับเป็นปลาพวกปลาตามชายหาดเนี่ยตกได้เลยนะใช้ได้เหมือนกันนะก็เลือกขนาดตัวเบ็ดตามขนาดปลาได้เลยนะครับผมขนาดถ้าปลามันตัวเล็กเราก็ใช้เป็น อี หก ครับผมแต่ถ้าเป็นปลาที่ใหญ่ขึ้นมาเราก็ใช้เป็น อี แปด ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจก็สามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยนะกับเจ้าชุดตัวเบ็ดนะครับจากทาง Yamahook นะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลย ชุดละสามสิบบาท แล้วก็มีเป็นแบบนี้ด้วยเผื่อใครอยากผูกเองก็สามารถซื้อไปผูกเองได้นะ ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยครับจิ้มในตะกร้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ